สวัสดีครับผมวันนี้ก็เอาพระซุ้มกอแปลกๆมาให้ชมนะฮะ น่าจะเป็นประคำซุ้มกอมั้งสามหน้านะครับ องค์กลมๆเอ้ยเม็ดกลมๆสามหน้าแล้วก็มีเจาะรูไว้ด้วยนะครับ มีอยู่สี่ห้าเอาเอาคัดมาสี่ห้าองค์สี่ห้าก้อน เป็นก้อนกลมๆนะฮะ ที่มีสามหน้าจะมีอยู่สามก้อนก้อนเล็กก้อนหนึ่งและอีกอันนึงก็จะเป็นม้วนมั้งเนี่ยซุ้มกอม้วน แต่ก็เป็นก้อนกลมเหมือนกันเหมือนกับ เหมือนกับประคำ นะครับร้อยเหมือนกับประคำแต่ว่าอีกก้อนหนึ่งก็สีจะอย่างนี้ก้อนหนึ่งก็สีอย่างหนึ่งแต่ว่ามีแร่ดอกมะขามด้วยเก่าๆ แต่อันนี้จะมีสองหน้านะครับสองสองหน้ากับสามหน้า สามสามหน้านี่ก็สวย คมชัดแล้วก็เก่า นะฮะอะไรที่แปลกๆผมก็จะพยายามที่จะมาให้ชมกัน นะครับ หลายๆ หลายๆแบบหลายๆอย่างนะฮะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะ ดูแต่เดิมๆเดิมๆไม่ได้เรียนรู้กันไม่ได้เห็นของใหม่ๆกันบ้างอะไรบ้างก็ เอ่อผมก็คิดว่าน่าจะเบื่อน่าเบื่อนะฮะก็เลยลองเอาของใหม่ๆที่มัน เขาเรียกของเก่าๆที่มันยังไม่ได้ออกมาให้ชมกันเนี่ยเอาออกมาเจออะไรที่มันแปลกๆก็จะออกมาให้ชมกันนะฮะ เพราะของบางอย่างมันก็มีแหละแต่ว่า คนเขาก็ไม่ค่อยได้ออกมาหรอกแต่อันนี้ผมก็ออกมาเพราะว่าเนื้อมันได้ไง เนื้อได้มีแร่ดอกมะขามด้วยมีอะไรด้วยเนื้อมะขามเปียกด้วยอะไรเงี้ยก็เลยออกมา อันนี้ก็เป็นม้วนนะครับเป็นม้วนสองหน้าเหมือนกันเหมือนเหมือนสมเด็จแต่มันคล้ายๆกันเลย คล้ายๆสมเด็จม้วนอันนี้ก็เป็นก้อนสามหน้าเป็นกลมๆ เหมือนกับประคำแต่แต่ใหญ่หน่อย นะครับแต่สะมีอยู่สามพระอยู่สามหน้าสามองค์ นะครับเป็นซุ้มกอ นะครับก็มีมาให้ชมกัน อ่า ถ้าชอบถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามานะฮะติดต่อเข้ามาอยากได้ก็โทรเข้ามาคุยได้ นะครับหรือสอบถามเข้ามาในไลน์ก็ได้นะครับแอดไลน์เข้ามาโทรแล้วคุยกัน นะฮะมีสี่ห้าองค์ ครับผมยังไงก็เดี๋ยวจะเอาของดีๆที่ยังไม่ได้ออกมาให้ชม กันเยอะเอาออกมาเรื่อยๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำ ยืดยาวต่อไปอีกนิดนึงครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ